ดีค่ะ อยู่กับพรทิพย์ Channel อีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปหากุ้งกันค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปกันเลยค่ะทุกคน เนื่องจากว่าหมู่บ้านของเรานี่คือ ตอนนี้โควิดระบาดนะคะ ทุกคน เราก็เลยไม่ได้ค่อยออกไปไหนกันนะคะ ไปค่ะไปดูกัน เราไปกันประมาณสี่คนค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน
เคยเคยแม่อยู่
เราใช้เหยื่อ
เหยื่อปลา
เป็น รำข้าวนะคะทุกคน เราเอาปลาร้าผสมด้วย เราก็จะมาห่อในนี้ก่อน
<laughs>
ไม่เอานะไอ้มาเลย我这都看他个就买的。
บอกอย่าเรียนจนแม่
โอ้ยตีหลังด่าอ่ะ
ไม่เบาเนี่ย
我个老多咋老？
小猫养在。
มาเล่น ข้าเดี๋ยวนะไม่อยู่
ยาก เป่าโปยเลย
<laughs> เนี่ย
นี่ นี่ก็เป่าโปย ไป ผมต่อ ผมถามเลยเราเจ็บ เอา อ่า
ว้า
นี่เป็นนะ ตากุ้งตากุ้งกู อยู่ขอเพียงแบบนี้แล้วกัน จะไม่ถนัด
ถามเออ ว้า
ไม่มี
<laughs> ว่างเปล่าค่ะทุกคน ไม่หมันเลยค่ะวันนี้โอ้โห ลูกค้าแต่ว่าปิ้ว
ครับ
เดี๋ยวให้น้องไปเอาอันนุ้งออกก่อนค่ะ ว้า
ไม่มี
เออว่างเปล่าอีกแล้วค่ะทุกคน
มีแต่ตะดอ
<laughs> ฮะ
มีแต่ดอ
เออมีสามตัว
เลย
เราได้ลูกออกมา หน่อยเดียวนะทุกคน แล้วเราก็จะมาหุงข้าวกันกินข้าวกันในป่าค่ะทุกคน
จะใส่ผมนะฮะ
<laughs> กำลังหุงข้าวอยู่ <laughs> มีคนกำลังโป๊อยู่ค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาหลามกุ้งนะทุกคนใส่กระบอกไม้ไผ่ เราก็ใส่ผัก
ผักกู ผักคะน้า
ผัก <laughs> ผัก ผักผักคะน้าน้ำ <laughs>
ท้อเตี้ยบรรลุท้อแหละ
เรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกข้างบนนู่นค่ะทุกคน ไปหาต่อ อันนี้เที่ยงแล้ว ได้เวลากินข้าว พักก่อน กินข้าวเสร็จค่อยไปต่อ
ไม่ละฮะทุกคน ขอไม่ละฮะ
อันนี้ไม่ได้นี่ไม่พูดเหรอ
นี่คือจะบอก
เออ还要
จะบอก
เราจะกินข้าวกันแล้วนะคะทุกคน
อ๋อ
เรา เอาให้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ
缺点有เนาะ ไม่กันเลย
ต้องไว้ปี้อู่ลู่ใจของไทยวัว
你当时在问下去。哎，你讲忙把阿进了，
อืม
就当糊了呢，
ไม่ออก
要好。
ต้องไว้แท้ต้องลอยของกันเนี่ยเออ ทุกคน วันนี้ก็สิ้นสุดภารกิจหากุ้งหาปลา หาลูกอ๊อกของเราแล้วนะคะ เราก็มาถึงไอ้น้ำตกตะเพิงขี้น้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูไอ้น้ำตกตะเพิงขี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำไม่ค่อยมีแล้วนะคะทุกคน ถ้าช่วงหน้าฝนนี่น้ำเยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ